ใยหม่อนอาใหม่ซื้อเยลลี่ลูกกระตามาด้วยนะอาใหม่เพิ่งฝากแม่ซื้อมาจากโลตัสเลย
ได้
ใยหม่อนอยากกินหรือเปล่า
อยากกินมากเลย
งั้นกินกันเถอะนี่ หม่อนเอาไว้ไหน
เอานี้
โอเค เดี๋ยวมาแกะให้
เยี่ยมเยี่ยม
แก้วอยู่นี่ เดี๋ยวมาแกะให้นะ นี่หม่อน
อร่อย
หืมมีไส้ด้วย
ทำไมไม่ได้
ใช่
เอ้าพี่ไหมมัน กินอะไรกันอยู่อ่ะเด็กๆกินอะไรกันเนี่ย
เยลลี่ลูกตาค่ะ
อ๋อเยลลี่ลูกตาเฮ้ย เยลลี่ลูกตาเหรอไม่ได้นะรู้ไหมเพราะว่าเยลลี่ลูกตามันอันกลมและอันใหญ่ถ้าสมมติเราเผลอกลืนไปทีเดียวอ่ะมันอาจจะติดคอได้กินอ่ะต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยเวลากินเข้าใจไหมคะยายมอน
ก็ใจค่ะ
อ่ะกิน
ไม่มีอะไร
พี่บัวกินได้นะพี่บัวไม่ห้ามเข้าใจไหมแต่แค่พี่บัวต้องอยู่ด้วยอ่ะพี่บัวแกะให้คนละอันแล้วกันอันนี้ เอาไปเอาไปคนนี้
ของยายมอนอ๋อนะของยายมอน
โอ้ย อ่ะได้ละ โอ๊ยแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้หมอนเดี๋ยวพี่บัวขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ
ได้
อย่ากินก่อนนะเข้าใจไหม
ก็ได้
มันเราแอบไปกินที่ใต้โต๊ะกันดีกว่าโอเค
ได้
โอเคเอาเยลลี่ลูกตาเอาเยลลี่ลูกตา
โอเค โอเค
มันนั่งตรงนี้เร็ว แอบกินกันเถอะ
ได้
กินตรงเนี้ยพี่บัวเขาไม่เห็นหรอกใช่ไหม
ได้ ได้
แอบกินกันดีกว่า เดี๋ยวมันไม่ไม่ต้องกลัวนะถ้ามันติดคอยมันนะเดี๋ยวไม่ใช่เองโอเค
โอเค
นี่มันพี่ว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัยเพราะมันอยู่ติดกับโซฟางั้นเราแอบไปกินกันที่ห้องเก็บของดีกว่าไหม นี่มาเร็วรีบมาเร็วรีบมาเร็ว ห้องเก็บของนี่แหละปลอดภัยสุด ไปนี่แกะกินกันเถอะ อันนี้ของหม่อมเดี๋ยวใหม่แกะให้นะไม่ต้องกลัวพี่บัวดุหรอกพี่บัวไม่รู้แน่เพราะพี่บัวไม่ค่อยมาห้องเก็บของบ่อย
เอ้าเด็กๆหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
นี่เอาเลย
อ๋อ แอบกินตรงนี้นี่เอง ไม่เชื่อฟังกันเลยใช่ปะได้งั้นต้องเจอแผนนี้สักหน่อย
เฮ้ย
พี่บัวแน่เลย
จริงด้วยอุตส่าห์ปิดประตูแล้วนะเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่แอบกินเยลลี่ลูกตาอยู่ใช่ไหม
อ้าวนาปีศาจเร็วกันตามนี้เร็ว อ้าวมาเร็วออกไปเร็วพี่ชาย
แค่นี้ก็กลัวละเดี๋ยวต้องตามจัดการ
เฮ้ยปีศาจเยลลี่ลูกตามีจริงเหรอเนี่ยหมดกลัวไหม
แอบกินเยลลี่ลูกตาโดยที่มีผู้ปกครองอย่างนี้อยากเป็นปีศาจลูกตาเหมือนฉันหรือไงปีศาจเยลลี่ลูกตากับฉันมากใช่ไหม อยากเป็นปีศาจเยลลี่ลูกตาเหมือนฉันหรือไง
ไม่ค่ะหนูไม่อยากเป็นปีศาจเยลลี่ลูกตาหนูจะไม่แอบกินเยลลี่ลูกตาอีกแล้วค่ะใช่ไหมยมอน
ได้
พวกเราจะไม่แอบกินเยลลี่ลูกตาอีกแล้วค่ะ
ดีมากคราวหลังก็ห้ามกินเยลลี่ลูกตาเดี๋ยวที่พี่รอพี่บัวก่อนเข้าใจไหม
เอ้านั่นพี่บัวเหรอ
ใช่ โอ้ย เนี่ยพี่บัวเอง
แล้วทำไมถึงพี่บัวแต่งมัสคอต
ก็เพราะว่าถ้าใหม่กับยายหมอนไม่กลัวทุกคนก็จะจะไม่เชื่อฟังเลยใช่ปะ
ขอโทษค่ะหนูคิดว่าตัวเองโตพอสมควรที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ
ดีมากยายไหมอ่ะยังโตไม่พอถึงแม้ใยไหมคิดว่าตัวเองโตแล้วแต่จริงๆแล้วใยไหมยังเด็กอยู่เข้าใจไหม
ก็ตายค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเวลากินเยลลี่ลูกตาก็ต้องรอพี่บัวก่อนหรือห้ามแอบกินโดยที่มีผู้ใหญ่มาคอยดูแลเข้าใจไหม
ก็จะค่ะ
อ่ะดีมากอยากกินเยลลี่ลูกตามากใช่ปะงั้นเดี๋ยวมาไปกินกันปะ เดี๋ยวไปดูทุกคนกินกันดีกว่า อ่ะไปเลย
ไปเลย
ทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลาท่านผู้ชมก่อนทุกคนจำนะคะว่าเวลากินเยลลี่ลูกตาต้องกินให้ดีแล้วระวังมันติดคอ
มอนเดอร์
จะดีที่สุดก็คือมีผู้ปกครองมาคอยดูเวลากินค่ะเยมอนพูดเลยปิดคลิป
ปิดคลิปช่องเยมอน
ได้
ถ้า
บ๊ายบายช่องที่ช่อง
ถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเยมอน Channel บ๊ายบายไม่ใช่เยมอน Channel อะไรเยมอน Channel อ่ะบ๊ายบาย
พี่หมอนกาพี่ใหม่กาวมากตอนนี้หมอน